เปิดความลับคนใช้ AI ทำเงินเดือนละแสนเขาเริ่มยังไง คุณรู้ไหมตอนนี้มีคนธรรมดาใช้ AI ทำเงินเดือนละแสน แบบไม่ต้องออกกล้อง ไม่ต้องเป็นเน็ตไอดอลเลย แล้วเขาเริ่มจากอะไร ลงทุนเท่าไหร่ หรือมันโม้กันแน่ วันนี้ตุ้มจะมาเปิดความลับแบบหมดเปลือกให้เลยค่ะว่าคนที่ทำเงินจาก AI เนี่ยเขาเริ่มยังไงแบบ step by step ใครพร้อมแล้วพิมพ์เลข1มา กด1มาเลยค่ะ มาหรือยังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตุ้มอยากบอกก่อนเลยว่าทุกวันนี้ AI มันไม่ใช่เรื่องของโปรแกรมเมอร์หรือเรื่องของบริษัทใหญ่อีกแล้วนะ เพราะคนธรรมดาแบบพวกเราเนี่ยใช้ AI มาทำเงินกันเพียบเลย บางคนใช้ AI ตัดต่อคลิป ทำเรื่องเล่า เปิด YouTube รายได้หลักแสน บางคนเขียนนิยาย เขียนบล็อก ทำพอดแคสต์ ใช้ AI ช่วยเขียน ช่วยพากย์ บางคนขายสินค้าตามแพลตฟอร์มต่างๆ Shopee TikTok Lazada Facebook ใดๆ เขาก็ใช้ AI เนี่ยมาทำเป็นเขียนสคริปต์คอนเทนต์ขายของ ใช้ AI มาทำเป็นสื่อโฆษณา ทำรูปสินค้าสวยๆ แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันเลยคือเขาเริ่มจากจุดเล็กๆค่ะ ไม่ได้ลงทุนหลักแสนหรือว่ามีทีมงานเยอะเลยนะ เพราะเขาเริ่มแบบตัวคนเดียวจริงๆนะคะ อย่างตุ้มเนี่ย ตุ้มก็เริ่มจากจุดเล็กๆ ตัวคนเดียวเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวตุ้มจะยกตัวอย่างให้ดูแบบฟังแล้วเก็ตง่ายๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราลองหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราอะถนัดอะไร เช่น ถนัดทำคลิปไหม หรือเขียนมากกว่า ชอบเรื่องเล่า ชอบทำเพลง ชอบขายของ ทำการ์ตูน เนี่ย เพราะว่ามันแบบ AI มันทำได้ทุกแนวเลย หรือบางคนชอบสร้างรูปภาพ ทำไฟล์ขาย ทำ digital product นะคะ ชอบ อีบุ๊ก แบบเนี้ย คือมันมีหลากหลายมากในยุคนี้นะคะ ตุ้มแนะนำนะให้เราอะลองหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราชอบอะไร เพราะถ้าเกิดนะคะว่าเรายังไม่รู้เนี่ยว่าเราชอบอะไรแนวไหน เราจะงงมากๆเลยว่าเราอะจะต้องใช้ AI ยังไงนะคะ เช่น ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราอะชอบทำคลิป เราจะใช้ AI เนี่ย ตัดต่อ ทำเสียง เขียนสคริปต์ เห็นไหม อันเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะหยิบ AI มาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง ถ้าเราชอบเขียน เราก็ให้ AI ช่วยคิดเรื่อง เขียนนิยาย เขียนบทความ นี่ โอเคไหม ถ้าชอบค้าขาย ใช้ AI เขียนโพสต์ขายป้ายยา ช่วยทำรูปสินค้าให้ปัง ใช้ AI วางแผนโพสต์ล่วงหน้าทำคอนเทนต์ เห็นไหม เนี่ย คือมันได้หลายแนวมากๆนะคะ หาตัวเองให้เจอก่อน สเต็ปแรก มีใครที่ยังไม่รู้บ้างว่าตัวเองอะชอบอะไร หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าจะใช้ AI ทำอะไร คอมเมนต์มาแชร์กันไว้หน่อย คอมเมนต์มาเลยว่าอยากทำแนวไหน หรือถ้าไม่รู้จริงๆนะคะ ลองไปเลยทุกแนว ถ้าเกิดเราลองแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าถ้าเราทำไปแล้ว เราชอบไม่ชอบนะคะ ให้ลองทำไปเลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราอยากทำแนวไหนต่อ ต่อไปคือเลือก AI ให้ถูกตัว เดี๋ยวตุ้มยกตัวอย่างให้ฟัง ทำคลิป ใช้ AI อย่าง CapCut AI มีอะไรอีก Kling Runway Hailuo โอ้โห เยอะมากตอนนี้นะคะ AI ทำคลิป Veo 3 เด็ดเลยตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ยืนหนึ่งมากตอนนี้ใครชอบเขียนบทความใช้อะไร ChatGPT Claude Gemini ชอบพากย์เสียง Google AI เลยตอนนี้เด็ดสุด เด็ดสุดยืนหนึ่งนะคะทำรูปสวยๆ ใครชอบงานอาร์ต งานศิลป์ อยากขายไฟล์ ก็ใช้ Midjourney เห็นไหม คือบางคนน่ะไปกลัวว่าเราอ่ะจะต้องเสียเงินเยอะๆ แต่จริงๆไม่จริงเลย ส่วนใหญ่ AI ใช้ฟรีก็ได้ด้วย แต่แค่มันมีข้อจำกัดในเรื่องปริมาณนะคะ ตุ้มแนะนำว่าเริ่มจากฟรีก่อน แล้วค่อยขยับไปเสียตังค์ ถ้าเห็นผลจริงๆ โอเคไหมนะคะต่อมานะคะ สิ่งที่เรานะคะ สิ่งที่ทำให้คนรอดหรือร่วง คือวินัยค่ะ การสม่ำเสมอค่ะ คือการทำคอนเทนต์ให้มันต่อเนื่องนะคะ ตุ้มจะบอกเลยว่าการทำเงินเดือนละแสนนะคะ จาก AI หรือจากอะไรก็ตาม มันไม่ใช่แค่โพสต์เดียวแล้วรวยนะเพื่อนๆ เขาจะต้องทำเป็นซีรีส์คอนเทนต์ขึ้นมา สอนใช้ AI แบ่งเป็น EP 1 2 3 เล่าเคสลูกค้านะคะว่าใช้ AI ปัง รีวิวเปรียบเทียบสินค้าหลายตัว ขายของก็ต้องเล่าถึงสตอรี่แบรนด์นะคะ รีวิวลูกค้าซื้อไปกลับมาซื้อซ้ำแบบเนี้ย เห็นไหม คือหรือแม้แต่เอา AI มาช่วยเล่าเรื่องผี เรื่องรัก เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ ก็คนดูเนี่ยมันก็จะเกิดความสนุกขึ้นนะคะ ยิ่งลงต่อเนื่องเท่าไหร่ คนก็ยิ่งติดตามเพิ่ม ช่องก็โตเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ และก็สุดท้ายเลยก็คือต้องรู้จักสร้างรายได้จากสิ่งที่ทำนะคะ หลายคนมาถามตุ้มว่าทำคอนเทนต์ฟรีแล้วได้เงินจากไหน อันนี้คำถามยอดฮิตมากค่ะนะคะ ตุ้มบอกเลยว่ามีหลายทางเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้ง YouTube Partner ได้รายได้จาก YouTube ทำ อีบุ๊ก ทำไฟล์ดิจิทัลนะคะ หรือแม้แต่คอร์สออนไลน์ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง การทำ prompt AI มาขาย รับทำ Affiliate รับจ้างคลิป หรือรับจ้างเขียนบททำสื่อโฆษณาใดๆเนี่ย เราเริ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ตุ้มเองนะคะ ก็เริ่มจากจุดเล็กๆนะคะ จนวันนี้ก็จะมีคนมาลงคอร์สเรียน มีคนมาจ้างทำงานเยอะขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเห็นว่าตุ้มอะทำได้จริงๆนะคะและก็สรุปเลยนะทุกคน คนที่ทำเงินเดือนละแสนจาก AI 1 เริ่มจากหาตัวเองให้เจอก่อนนะคะ 2 เลือกเครื่องมือให้ถูกค่ะ 3 ลงคอนเทนต์สม่ำเสมอนะ 4 สุดท้ายเลย และต้องรู้จักปิดการขายนะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นมือโปรหรือมีทุนเยอะ เริ่มจากศูนย์ก็ได้จริงๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้แบบละเอียด ตุ้มทำ EP ถัดไปไว้ให้แล้วนะคะ มือใหม่อยากใช้ AI ทำเงินเริ่มที่ตัวไหนก่อนดี เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปดูต่อได้เลยนะ กดติดตามตุ้มด้วยจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับปังๆค่ะ